สรุปข่าว chelsea ประจำวันที่ 1 กรกฎาคม โดยใช้ว่าครั่ง chelsea เรามาดูข่าวเย็นนี้กันดีกว่าครับ เริ่มกันที่ข่าวนี้กันดีกว่า มิลานเดินหน้าเจรจาสิงห์ดึงพูลิซิชร่วมทีมนะ โดยทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวคนดังรายงานข่าวนะว่าเอซีมิลานเดินหน้าเจรจากับทาง chelsea เพื่อจะคว้าตัวคริสเตียนพูลิซิชมาร่วมทีมให้จงได้ โดยแข้งวัย10 ปีรายนี้เผชิญกับความยากลำบากในฤดูกาลที่ผ่านมา หลังทีมเสริมทีมอย่างหนักและก็ได้ออกสตาร์ตตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีกให้กับทางทีมเพียงแค่ 8 เกมเท่านั้น จนมีข่าวว่าจะย้ายทีมมาโดยตลอดในครั้งนี้ จากการรายงานของนักข่าวคนดังเปิดเผยได้ว่าแข้งทีมชาติสหรัฐอเมริกากระตือรือร้นที่จะย้ายออกจากทางทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์โดยหวังที่จะได้ไปเล่นกับอิตาลีกับทางปีศาจแดงดำในครั้งนี้นะ โดยการรายงานข่าวระบุเลยว่ามิลานเดินหน้าเจรจากับทาง chelsea อย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับข้อตกลงระหว่างสองฝ่าย ซึ่งจากสื่ออังกฤษเปิดเผยนะว่าทีมดังแห่งกรุงลอนดอนเนี่ยต้องการค่าตัวอย่างน้อย 25 ล้านยูโร โดยก่อนหน้านี้ทางโรเบน ลอฟตัสชีกอีกนักเตะของทาง chelsea ก็เพิ่งจะย้ายไปเล่นในถิ่นซานซิโร่ด้วยค่าตัว 16 ล้านยูโรในครั้งนี้ เอาได้ยังไงสิงห์ยื่นสัญญาใหม่ให้กับทางโควิลกันถูกจีบนะ โดยการที่ทาง chelsea ตกเป็นข่าวว่าเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กับทางบริวายโควิลกองหลังดาวรุ่งเพื่อจะกันท่าความสนใจจากบรรดาคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกโดยกองหลังวัย 20 ปีได้รับความสนใจจากทางแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็ Liverpool แต่ว่าทางสิงห์บลูเองต้องการที่จะเก็บเขาเอาไว้กับทีมต่อไป แม้ทางโควิลจะมีข้อเสนออยู่บนโต๊ะเจรจา แต่เขาก็ต้องการจะพูดคุยกับทางมาริซิโอ โปเชติโนผู้จัดการทีมคนใหม่เกี่ยวกับบทบาทของเขาในตำแหน่งตัวจริงก่อนที่จะตัดสินใจในครั้งนี้ โดยทางโปเชติโนจะเริ่มงานในวันที่ 3 กรกฎาคม และหนึ่งในงานแรกของเขาคือการพูดคุยกับทางโควิลในขณะที่เซนเตอร์แบ็กวัยรุ่นต้องการความชัดเจนเกี่ยวกับตำแหน่งของเขาตามการรายงานจากทาง Evening Standard ซึ่งงานนี้โปเชติโนเองก็เป็นที่ชื่นชอบของโควิลแต่ว่าดาวเตะวัย10 ปีรายนี้ก็ไม่ต้องการจะทำหน้าที่เป็นตัวสำรองอีกแล้ว หลังจากที่ฤดูกาลประสบความสำเร็จกับทางไบรตันโดยการที่ทางเดอะซีเกิลได้เสนอค่าตัว 40 ล้านปอนด์เพื่อจะเซ็นสัญญากับทางถาวรกับโควิลหลังจากที่โชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจในช่วงซีซั่นที่แล้ว แต่ว่าทาง chelsea มองว่าดาวเตะวัย 20 ปีรายนี้เป็นอนาคตของทีม และก็หวังว่ากองหลังรายนี้จะปักหลักกับทางสิงห์บลูในครั้งนี้โดยการสร้างสมดุลให้กับตัวเลือกในแนวรับของ chelsea เป็นงานที่ค่อนข้างจะท้าทาย โดยมีผู้เล่นหลายรายต้องการที่จะลงเล่นอย่างสม่ำเสมอโดยทางเบนัวเบอร์นาซิลก็มีโปรไฟล์ที่คล้ายกับทางโควิลและพวกเขาก็น่าจะต้องแย่งตำแหน่งกันเอง ขณะที่เตียโกซิลวา เวสลีย์โฟฟาน่าและก็เทฟโวชาลูบาก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมในครั้งนี้ เอาได้ยังไงสิงห์ประกาศคว้าแจ็คสันเซ็นยาว 8 ปีนะโดย chelsea ประกาศคว้าตัวนิโคล่าแจ็คสันกองหน้าทีมชาติเซเนกัลมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการแล้วโดยเซ็นสัญญายาวถึง 8 ปีโดยดาวเตะในวัย 22 ปีเซ็นสัญญา 8 ปีร่วมทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์โดยสิงห์บลูเนี่ยยอมจ่ายให้กับทางบียาร์เรอัลในราคาที่สูงกว่าค่าฉีกสัญญา 30.1 ล้านปอนด์เพื่อจะให้เป็นการตามโครงสร้างของการชำระเงินที่พวกเขาต้องการในเวลานี้โดยกองหน้าทีมชาติเซเนกัลกลายเป็นลูกทีมคนใหม่คนที่ 2 ของทางมาริซิโอ โปเชตติโนฐานะกุนซือ chelsea หลังจากก่อนหน้านี้เปิดตัวคริสโตเฟอร์ เอ็นกุนกูที่มาจากทางไลป์ซิกในราคา 50 ล้านปอนด์โดยแจ็คสันทำไปทั้งสิ้น 12 ประตูและก็อีก 5 แอสซิสต์จากทุกรายการให้กับทางบียาร์เรอัลเมื่อฤดูกาลที่แล้วแม้จะมีสถิติในการพังประตูที่ไม่โดดเด่นนักแต่เขาก็สามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งในแนวรุกและตอนที่เขาลงเล่นกองหลังตัวเป้าในช่วงซีซั่นนี้ดาวเตะวัย2ปีรายนี้ทำไปทั้งสิ้น 10 ประตูจากทั้งหมด 18 เกมพร้อมกับอีก 4 แอสซิสต์ในครั้งนี้ โดยเขาจบฤดูกาลด้วยฟอร์มอันร้อนแรงทำไป 9 ประตูจากทั้งหมด 8 นัดสุดท้ายขณะที่เรือน้ำสีเหลืองจบอันดับที่ 5 ของลาลิก้าในครั้งนี้นะ ซึ่งงานนี้บรอนมัตเองก็เคยบรรลุข้อตกลงคว้าตัวเขาในราคา 22.5 ล้านปอนด์เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาแต่ข้อตกลงต้องล่มสลายไปเนื่องจากนักเตะไม่ผ่านการตรวจร่างกายจากปัญหาที่เอ็นหลังหัวเข่าในครั้งนั้น เอาได้ยังไงไม่อยู่ต่อวินเรียนปัดสัญญาใหม่ฟูแล่มเตรียมย้ายซบทีมอื่นนะโดยทางวินเรียนปีกฟูแล่มยืนยันปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่จากสโมสรหลังข้อเสนอไม่ค่อยดีเท่าที่ต้องการนักโดยเตรียมเจรจาหาทีมใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยงานนี้ทางวินเรียนปีกตัวเก่งของฟูแล่มทีมชื่อดังในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ยืนยันเลือกนะฮะที่จะปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่ 1 ปีจากสโมสรหลังข้อเสนอไม่ค่อยดีเท่าที่เขาต้องการและหันไปเจรจากับสโมสรอื่นแทนด้วยความตั้งใจที่จะเล่นในพรีเมียร์ลีกต่อไป อย่างไรก็ตามที่ผ่านมาทางวินเรียนนั้นหวังว่าจะเล่นกับทางทัพเจ้าสัวน้อยต่อไปแต่ทางสโมสรไม่อยากที่จะเพิ่มข้อเสนอจากที่ยื่นไปให้ในเวลานี้ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่น่าพอใจนั่นทำให้เขาเริ่มต้นการเจรจากับสโมสรอื่นแล้วโดยที่ยังต้องการค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกต่อไปในฤดูกาลหน้า โดยการตัดสินใจของวินเรียนนั้นเป็นข่าวร้ายสำหรับทางทัพเจ้าสัวน้อยที่ได้ผลงานอันน่าประทับใจของวินเรียนช่วยให้พวกเขาจบอันดับ 10 ในช่วงซีซั่นที่แล้วทางนี้ทางมาโกซิวากุนซือยอดของทีมก็อยากจะเก็บวินเรียนเอาไว้ใช้งานต่อไปแต่ตอนนี้ก็จะหันไปมองหานักเตะที่จะมาแทนที่เขาเพื่อที่จะพร้อมรับมือกับฤดูกาลใหม่ที่จะมาถึงอย่างไรก็ตามอนาคตของซิวาเองก็ยังไม่แน่นอนครับเมื่อเขาเหลือสัญญาอีกเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นแถมมีค่าสัญญาของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 6 ล้านปอนด์เท่านั้นอีกทั้งการเปลี่ยนเอเจนต์เมื่อเร็วๆนี้ทำให้เกิดข่าวอาจจะลาตำแหน่งโดยหันไปย้ายคุมงานในลีกซาอุดิอาระเบียแต่ถึงกระนั้นเชื่อได้เลยว่าเขาเนี่ยจะปฏิเสธข้อเสนอจากสโมสรซาอุดิอาระเบียและอยู่กับทางเจ้าสัวน้อยต่อไปในครั้งนี้นะ chelsea เปิดศึกแมนยูคว้านายทวารแอสตันวิลล่าเฝ้าเสาในครั้งนี้ให้จงได้ โดย chelsea และก็ Manchester United นะฮะสองสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังให้ความสนใจที่จะยื่นข้อเสนอคว้าตัวเอเมริโน มาร์ติเนสผู้รักษาประตูทีมชาติอาร์เจนตินาของทางแอสตันวิลล่าในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยทางมาริซิโอ โปเชติโนเทรนเนอร์ชาวเจนไตของ chelsea อยู่ในระหว่างมองหานายทวารคนใหม่เข้ามาทดแทนเอดูอาร์แมนดี้โกรชาวเซเนกัลที่ย้ายไปเล่นกับทางอันอารีในลีกซาอุดิอาระเบียโดยทางมาร์ติเนสซึ่งเป็นคนชาติเดียวกันนั้นอยู่ในลิสต์ที่อยากจะได้ตัวนะขณะที่ทางเอริกเทนฮากนะฮะนายใหญ่ของแมนยูก็ต้องการจะแก้ปัญหามือกาวตัวจริงเช่นเดียวกันเนื่องจากดาบิดเดคิอา นายทวารชาวสเปนเตรียมจะย้ายออกจากสโมสรหลังจากหมดสัญญาไปแล้วและมาร์ติเนสก็ถูกมองว่าเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมแล้ว โดยในฤดูกาลที่ผ่านมาโกในวัย 30 ปีทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจให้กับทางวิลล่าจากการลงสนามไปรวมทุกรายการ 37 เกมและก็ยังเป็นคีย์แมนในการช่วยให้พลพรรคฟ้าขาวคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกปี 2022 ไปครองได้สำเร็จกันอีกด้วยสำหรับทางมาร์ติเนสนั้นยังมีสัญญากับทางวิลล่าถึงปี 2027 และก็มีค่าตัวอยู่ที่ประมาณราว 40 ล้านปอนด์ในครั้งนี้ เอาได้ยังไงปิดฉาก 19 ปี chelsea ปล่อยลอฟตัสชีกซบเอซีมิลานนะโดยกันที่ chelsea แถลงปล่อยตัวรูเบน ลอฟตัสชีกย้ายไปร่วมทีมเอซีมิลานอย่างเป็นทางการโดยมิดฟิลด์วัย 27 ปีรายนี้เคยเป็นหนึ่งในนักเตะที่ได้รับความคาดหวังสูงของทัพสิงห์บลูทว่าเขามักจะเผชิญอาการบาดเจ็บหนักหลายครั้งจนพัฒนาการของเขาไม่ต่อเนื่องเท่าที่ควรนักและก็โดนปล่อยยืมถึง 2 ครั้งกับทางคริสตัลพาเลซและก็ฟูแลมโดยฤดูกาลที่ผ่านมาลอฟตัสชีกเนี่ยลงสนามให้กับทาง chelsea ไปทั้งสิ้น 33 นัดก่อนตัดสินใจย้ายไปหาความท้าทายใหม่กับทางเอซีมิลานที่ตกลงจ่ายค่าตัวอยู่ราวประมาณ 15 ล้านปอนด์พร้อมกับเซ็นสัญญา 4 ปีโดยที่เขาจะได้เป็นเพื่อนร่วมกับทีมของฟิกาโย โชโมรีเพื่อนร่วมอะคาเดมี่ chelsea อีกครั้งในครั้งนี้ สิ้นสุด 11 ปีอาสปิลิกวยต้าลา chelsea ร่วมทัพแอตเลติโกมาดริดเช่นกันนะโดยเซซ่าอาสปิลิกวยต้าตัดสินใจอำลา chelsea ด้วยการรับข้อเสนอแอตเลติโกมาดริดแล้วและเป็นการปฏิเสธอินเตอร์มิลานที่อยากจะได้ตัวเขาในเวลาเดียวกันซึ่งเดฟกัปตันทีมในวัย 33 ปีตกลงยกเลิกสัญญากับ chelsea ซึ่งเหลืออีก 1 ปีและก็ทำให้การย้ายทีมของเขาดูง่ายกว่าเดิมโดยเขาตกเป็นข่าวกับทางอินเตอร์มิลานก่อนหน้านี้อย่างไรก็ตามท้ายที่สุดแล้วเป็นแอตเลติโกมาดริดที่ได้ตัวเขาไปร่วมทีมและจะทำให้เขาได้กลับไปเล่นในบ้านเกิดเป็นครั้งแรกในรอบ 13 ปีหลังจากที่การย้ายมาเล่นในต่างประเทศในปี 2010 โดยย้ายไปเล่นกับทางโอลิมปิกมาร์เซย์และก็ chelsea โดยทางกับทาง chelsea เขาอยู่กับทีมมานานถึง 11 ปีพร้อมกับคว้าแชมป์มาอย่างมากมายร่วมกับทีมในครั้งนี้ นักเตะจะเซ็นสัญญา 2 ปีกับทางแอตเลติโกมาดริดจนถึงช่วงกลางปี 2025 เลยทีเดียวนะ และข่าว chelsea ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก็ฝาก FC ทุกท่านติดตามกันต่อไปกันด้วยครับ